สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ลินอีกเช่นเคยนะคะ ที่เต็นท์รถ The Good Car นะคะ รถบ้านคัดเกรด A จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้พี่ลินมีรถน่าใช้อีกคันหนึ่งมาแนะนำนะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่นก็คือเจ้า Toyota Innova คันนี้นะคะ สีขาวๆ สวยๆ ขาวๆ อวบๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้าราคาเนี่ยเรียกได้ว่าถูกถูกนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ ไฟมาพร้อมกับไฟคู่หน้านะคะ เป็นฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมและทดลองขับได้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ คอนโซลกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของระบบมีเดียนะคะ สามารถเล่น ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ รองรับบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ได้หมดนะคะลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ เดินทางไกลได้สะดวกสบายมากไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ไปได้หลายคนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถทดลองขับได้นะคะ ที่เต็นท์รถ The Good Car นะคะ จังหวัดชลบุรีนะ หรือว่า ทักเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดได้ใต้คลิปนี้นะคะลูกค้า หรือว่า ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงกับพี่ลินนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก นะคะ หนึ่ง หก สอง แปด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจเจ้า Innova คันนี้นะคะ วันนี้พี่ลินมีราคาพิเศษแล้วก็ส่วนลดมาให้ลูกค้านะคะ เดิมทีตั้งขายที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ในคลิปนี้พี่ลินมีส่วนลดให้นะคะ สองหมื่น บาทนะคะ เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ รถครอบครัวน่าใช้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าพี่ลินจะมาแนะนำรถคันไหนนะคะ ลูกค้าฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่จ้า